สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายนกับ Diamond Magic Tarot นะคะสำหรับการดูดวงนี้จะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 พฤศจิกายน พศ 2564 ค่ะ เป็นการทำนายโดยการเปิดไพ่ Tarot นะคะ ซึ่งคำทำนายนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ได้ ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ขอให้คุณรับพลังงานดีๆ และคำทำนายนี้ขอให้เป็นแนวทางที่คุณจะนำไปใช้แก้ปัญหาได้ หรือว่าเตรียมตัวตั้งรับกับทุกๆสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ
คลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนค่ะสำหรับคนที่ทราบในส่วนของลัคนาราศีก็ดูลัคนาราศีได้เลย แต่ถ้าไม่ทราบก็สามารถดูเป็นราศีก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดทราบทั้งสองอย่างก็สามารถดูเป็นทั้งสองอย่างเพื่อควบคู่กันไป นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดดวงกันนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่แทนชาวลัคนาราศีตุลทุกๆท่านนะคะ เรามาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรคุณบ้าง ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ไพ่เปิดมาตัวตนสวยอยู่นะ ชาวลัคนาราศีตุล เดี๋ยวเราจะมาบอกนะคะว่ามันก็จะมีสิ่งที่เราต้องเตือนนิดหน่อยเนาะแต่ก็ถือว่าเป็นการสวยงามนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ไพ่ออกมาโอเคแล้วค่ะ เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดูแล้วคุณจะโอเคนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำนายกันนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ในเดือนนี้คุณได้ไพ่ ราชินีถือไม้เท้านะ เป็นไพ่ตัวตนของคุณนะคะ ซึ่งในเดือนนี้ ผู้ทำนายมองว่าตัวคุณนะคะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวเอง หรือมีการวางแผนชีวิตตัวเองในเรื่องของการทำงาน หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดเอาไว้อะค่ะ คุณมีการวางแผนไว้ดีนะคะ แล้วตัวคุณเองก็จะเรียกว่ามีความกระตือรือร้นดีในเดือนนี้นะคะ มีการแก้ปัญหาจุกจิกที่มันเข้ามารบกวนใจ หรือว่า มีความปัญหาอะไรที่มันแบบเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตในเดือนก่อนหน้านี้ คุณจะจัดการมันได้ดี แล้วก็มีความมั่นใจ มีความรู้ มีความสามารถอะไร คุณจะนำมาแก้ปัญหาทุกอย่างได้ดี เรียกว่าเป็นเดือนที่คุณจะมีสติมากขึ้นในการใช้ชีวิตนะ ในเดือนนี้นะคะ สำหรับในเรื่องของการงานของคุณเนี่ย ถือว่าเดือนนี้จากไพ่สรุปตัวนี้นะคะ จะเป็นไพ่ที่บอกว่าตัวคุณเองจะมีการทำงานที่มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นนะ มีโอกาสนะคะในเรื่องการงานนะคะที่จะมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เช่นเป็นปัญหาของคนอื่นนะคะ แต่ว่ามันก็มาเกี่ยวข้องกับคุณทำให้คุณมีความไม่สบายใจไม่สบายกาย หรือมีคนนำข่าวสารอะไรมาบอกคุณ แล้วตัวคุณเองก็รู้สึกหงุดหงิดใจอะค่ะ รู้สึกเหมือนหดหู่ใจหงุดหงิดใจนิดนึงในตรงนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาที่เรียกว่าร้ายแรงสำหรับตัวคุณนะ แค่ว่ามีความหงุดหงิดใจนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเพิ่มเติมให้ในเรื่องของการทำงานนะคะ การทำงานเดือนนี้ก็ยังบ่งบอกถึงความมั่นคงนะ เพียงแต่ก็จะมีเรื่องมีปากเสียง หรือว่ามีคนที่ทำงานนี่แหละทำให้คุณไม่สบายกายไม่สบายใจ การทำงานเป็นสภาพคล่องค่ะ มีโอกาส เรียกว่ามีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ มีความเห็นอกเห็นใจคุณ แล้วเขาก็จะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะ เรียกว่าผู้ใหญ่ ให้การคอยดูแลคุณเป็นอย่างดีนะคะ เจ้านายรัก เจ้านายเมตตานะคะ มีคนคอยดูแลคอย support ในเรื่องการงานของคุณถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ไม่ติดขัดอะไรค่ะ แค่มีปัญหาให้มันจุกจิกกวนใจนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการทำงาน ต่อไปเป็นเรื่องของคนที่ค้าขายนะคะ คนค้าขายเดือนนี้นะคะ จะเป็นการค้าขายแบบถ้าคนที่ทำธุรกิจเล็กๆนะ หรือว่าทำธุรกิจที่แบบเพิ่งเริ่มนะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะไปได้ดีนะคะ แล้วก็มีความคล่องตัวสูง สำหรับบางคนที่เรียกว่าขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้เดือนนี้นะคะ ถ้าเราตั้งใจทำดี เราทำบุญไว้หรืออะไรเงี้ยค่ะ ผลบุญที่คุณทำก็จะส่งผลให้ตัวคุณเองได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เดือนนี้ยังเรียกว่าตัวคุณเองยังเหนื่อยอยู่นิดหน่อยนะคะ ในเรื่องของการค้าขาย ในเรื่องของการทำธุรกิจ แต่เป็นการก้าวเดินที่เรียกว่าสภาพคล่องอยู่ค่ะ คุณยังมีความมั่นคง ยังมีการเงินหรือว่าการค้าขายยังมีลูกค้าฐานเก่าๆเข้ามาอยู่นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเดือนที่คุณเองก็ ต้องพยายามต่อไปนะคะ แต่ยังไม่ได้เด่นอะไรมาก ถือว่าเป็นเดือนที่ถือว่าโอเคเฉยๆค่ะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของการเงินกัน อ๋อ ไพ่ตก ขออภัยด้วยค่ะ เรื่องของการเงินนะคะ เดือนนี้การเงินของคุณไพ่สรุปแล้วเนี่ย รายรับคุณดีนะ เรียกว่ามีการจัดระบบด้านการเงินได้ดี แล้วก็รายรับก็ดีนะคะ แต่ว่าให้ระวังเรื่องรายจ่ายที่มันจุกจิกที่มันมารออยู่นะคะ การเงินในเดือนนี้คุณได้ไพ่เดอะซันด้วยนะ จะบอกว่าตัวคุณเองมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภในเรื่องของการเงินนะคะ แต่ว่าได้เงินมาก็ยังไม่พ้นว่ามันก็มีรายจ่ายที่คุณจะต้องจุกจิกแหละมันยังมีเรียกว่าบางคนถ้าไม่มีโชคนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของมีคนเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการเงิน ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยสามารถผ่านพ้นวิกฤตเรื่องการเงินไปได้นะคะ ในเดือนนี้ถือว่าการเงินคุณก็ไม่น่าห่วงนะ มีคนช่วยเหลือลับๆนะ บางทีอาจจะเป็นเรียกว่าผู้หญิงนะคะ มีนารีอุปถัมภ์ก็ได้นะคะ เขาคนนี้จะคอยช่วยเหลือคุณอยู่ลับๆ แต่ไม่มีการแสดงออกนะ คุณอาจจะต้องเรียกว่า พยายามที่จะเดินหาทางใหม่ๆ เรื่องการเงินนะคะ ในเดือนนี้มีความคิดเรื่องการเงินแบบใหม่ คือบางคนคิดว่าจะไปลงทุน ซึ่งการลงทุนนี้ในเรื่องของการเงินนะ ไม่ว่าคนที่ทำงานประจำหรือคนที่ค้าขายอยู่ หรือคนที่ทำธุรกิจเล็กๆอยู่ หรือว่าใหญ่ๆก็ได้ค่ะ ในเดือนนี้ในเรื่องที่คุณจะ เรียกว่าดำเนินธุรกิจหรือจะไปทำธุรกิจเนี่ยเงินที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยคุณสามารถไปทำได้นะคะแล้วมันจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการเงินนะยังคงเป็นเดือนที่ต้องต่อสู้ในเรื่องของการเงินอยู่แต่มันก็มีเงินเข้ามาแล้วก็มีเงินลับๆมีเงินคนที่คอยช่วยเหลือคนอยู่ลับๆอะค่ะคือถือว่าเดือนนี้คุณยังมีเงินที่ เรียกว่าเป็นไปได้ คล่องนะไม่ได้ถือกับว่าติดขัด 100% ขนาดนั้นนะคะถือว่ามีคนช่วยเหลือการเงินถือโอเคแหละเพราะว่ามีไพ่เดอะซันแล้วยังไงก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรที่มันมากมายนะคะต่อไปเป็นในเรื่องของคนที่มีความรักคนโสดนะคะ คนโสดในเดือนนี้ ไพ่สรุปออกมาบอกว่าต่างคนต่างยังมีอีโก้แล้วก็ตัวคุณเองกับเขาเนี่ยต่างฝ่ายต่างเรียกว่า ยังไงเหมือนต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเองอยู่อะค่ะยังไม่มาลงรอยกันนะก็ยังมีอะไรที่มันติดขัดกันจนกว่าที่คุณกับเขาจะตั้งสติได้แล้วก็มีการ เรียกว่า หาข้อสรุปได้ว่าใครชนะใครแพ้อะไรประมาณนี้หาข้อสรุปได้ว่าใครเป็นคนชนะแต่คนที่แพ้ค่ะก็เขาคนนั้นก็จะเรียกว่ามีความรักที่น้อยลง คนที่แพ้ในข้อสรุปนี้นะจะเป็นคนที่เรียกว่าเขาจะรู้สึกรักคุณน้อยลงและตัวคุณเองก็ ถ้าคุณเป็นฝ่ายผิดนะคุณก็จะอาจจะรักเขาน้อยลงก็ได้นะแล้วตัวคุณเองก็จะรู้สึกต่างคนต่างมีข้อบาดหมางขึ้นมาค่ะจนวันหนึ่งที่มันเป็น เรียกว่าเข้าใจกันได้ปรับความเข้าใจกันได้แล้วเนี่ยมันก็จะหันกลับไปมองว่า เหตุผลที่มันเกิดขึ้นที่เราทะเลาะกันเนี่ยเพราะอะไรนะคะสำหรับคนโสดนะในหน้าที่ตรงนี้นะคะหมายถึง ก็ เรียกว่ายังไม่ลงรอยกันเท่าไหร่นะคะยังไม่ถึงกับข้อสรุปว่าจะได้ มาเริ่มต้นกันนะคะ ถือว่ายังเป็นเรื่องที่เป็นข้อกังขาสำหรับคนที่โสดอยู่ สำหรับคนที่โสดขอเปิดเพิ่มให้นิดนึงนะคะ เพื่อความชัดเจนเนาะ ยังต้องพยายามต่อไป แต่การพยายามนี้มันเป็นเรื่องที่ดีเป็นการรอคอยโอกาสนะเป็นการทะเลาะกันน่ะทะเลาะกันเพื่อที่จะนำไปสู่ความเข้าใจกันมากขึ้นมีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์นี้ใหม่นะคะเพียงแต่ว่าเขากับคุณเนี่ยยังมีข้อทะเลาะกันอยู่ซึ่งตัวคุณเองอาจจะต้องเป็นคนที่พยายามมากขึ้นที่จะเข้าหาเขาจีบเขาหรือว่าพยายามที่จะ คอยไปดูแลเขามากขึ้นนะคะแต่สุดท้ายแล้วก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาลงรอยกันนะใน ความสัมพันธ์คนโสดนะคะ ต่อไปเป็นสำหรับคนมีคู่นะคะคนมีคู่ค่ะคุณจะได้เริ่มต้นมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นนะคะมีโอกาสที่คุณจะมีความสุขกับคนที่อายุน้อยกว่าถ้าคนที่มีแฟนอายุน้อยต่ำกว่าประมาณ 4-5 ปีนะตรงนี้ความสุขตรงนี้มันจะเรียกว่าเปี่ยมรสเลยแหละคุณจะดูแลเขาได้ดีนะคะสำหรับคนที่มีความรักนะคะแล้วก็ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีความรักมีลูกมีอะไรแล้วนะคะตรงนี้จะบอกว่าตัวคุณเองจะมีความสุขกับลูกกับหลานมากขึ้นอาจจะเป็นช่วงที่คุณจะเริ่มต้นพักผ่อนหรือว่าพักร้อนนะในช่วงนี้เป็นช่วงพักร้อนของคุณสิ่งใดที่คุณคิดจะทำหรือว่ากิจกรรมอะไรที่อยากจะทำกับลูกๆคุณก็จะได้ทำคุณก็จะได้เรียกว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรักครอบครัวรักลูกรักภรรยาหรือว่ารักบุตรคุณจะทำได้ดีนะคะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ เพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะเดือนนี้มันก็เป็นเดือนที่คุณ มองเห็นน่ะมองเห็นโอกาสที่มันจะพัฒนาความสัมพันธ์ความรักบางคนที่ เรียกว่าความรักมีปัญหาช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะใช้สติใช้ความคิดนะคะแต่ว่าอย่าใช้สติความคิดมากเกินไปในเรื่องของความเรียกว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นบางทีคุณกลัวไปเองนะคุณมีทางเลือกอะแต่ถ้าคุณเลือกไปแล้วค่ะสิ่งที่คุณหวังเอาไว้มันจะสำเร็จนะคะในเดือนนี้คนที่มีความรักมีโอกาสด้วยนะที่คุณจะมีบุตรนะคะมีบุตรมีลูกนะบางคนอยากได้ลูกก็มีลูกได้เป็นการเริ่มต้นใหม่ๆซึ่งการเริ่มต้นนี้มันอยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะเลือกไปทางไหนอย่ากลัวไปก่อนนะคะเดือนนี้ถือว่าคุณมีความเครียดนะในเรื่องของความรักว่าจะเอาไงดีจะไปทางไหนดีสุดท้ายคุณจะได้ข้อสรุปกับมันค่ะเดือนนี้แหละคุณจะได้ข้อสรุปในเรื่องของความรักแล้วมันก็จะออกมาดีเอาต้องขออภัยนะคะไพ่ปลิวเลย แสดงว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณเพิ่มนะคะเดี๋ยวขอเปิดให้เพิ่มนิดนึงนะเรื่องการเงินแน่เลยนะคะเดี๋ยวขอเพิ่มในเรื่องของการเงินให้อีกนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นเรื่องน่าแปลกในเรื่องของการเงิน บางทีอาจจะพูดไม่ครบนะคะ การเงินยังคงได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะ เดือนนี้การเงินของคุณ จะบอกว่าบางทีอาจจะพูดผิดหรืออะไรไปหรือเปล่าอาจจะแปลไพ่ออกมาไม่ครบไพ่เลยตกนะคะตรงนี้จะบอกว่าการเงินของคุณเดือนนี้ คุณจะได้โชคลาภจะได้เงินเข้ามาจากการทำงานจะมีความสุขในเรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้นนะคะเอาเป็นว่าเดือนนี้การเงินของคุณโอเคนะขอเปิดเพิ่มให้นิดนึงนะคะเพราะว่าไพ่ตกนะถือว่าเป็นเขาอาจจะมาเตือนว่าบางทีพูดอะไรไม่ครบหรืออะไรนี้นะคะ ก็เพิ่มเติมให้แล้วนะในเรื่องของการเงินสรุปว่าการเงินโอเคนะคะในเดือนนี้ของชาวราศีตุลนะจะมีเงินเข้ามาโชคลาภเข้ามานะคะต่อไปเป็นในเรื่องของคนที่เรียนหนังสืออยู่ค่ะคนที่เรียนอยู่มีเรื่องที่เรียกว่าจิตใจสับสนว้าวุ่นนะคะบางคนก็มีปัญหาจุกจิกนู่นนี่นั่นครอบครัวหรือว่าปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะที่มันจะทำให้อารมณ์ของเราแปรปรวนไม่อยากเรียนไม่อยาก ที่จะอ่านหนังสือไม่มีสมาธิไม่มีสติเลยนะคะแต่ถ้าเกิดคนที่ทำงานด้านศิลปะนะในด้านศิลปะจะมีความเรียกว่าความหมายที่ดีนะคะในเรื่องของคนที่เรียนคนที่ทำงานด้านศิลปะคุณก็มีโอกาสที่จะมีผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือนะคะแต่จิตใจคุณเนี่ยว้าวุ่นนะมัวแต่มองในเรื่องที่มันแบบ ที่มันไม่ดีเหมือนมองคนเขาทะเลาะกันหรือมองสิ่งที่ผ่านมาแล้วมัน ไม่สบายใจอะค่ะทำให้ตัวคุณไม่สบายใจอะต่อให้คุณได้คะแนนสูงคุณก็ไม่มีความยินดีกับมันคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณท้อนะคะแต่ตรงนี้คนที่เรียนอยู่อยากให้ตั้งสตินะเพราะตัวคุณเองเป็นคนเก่งเป็นคนที่เรียกว่า ความจำดีนะคะ คุณจะมีหัวคิดมีแนวคิดดีนะคะ ในเดือนนี้ให้ตั้งสติมากขึ้นนะ ในเรื่องของการเรียนพยายามเรียกสติกลับมาค่ะ อะไรที่มันไม่สบายกายไม่สบายใจก็อยากให้คุณเนี่ย เรียกว่าทิ้งมันไปนะคะ แล้วก็กลับมาตั้งใจเรียนกลับมาเอาเรื่องเรียนเป็นหลักก่อนนะไพ่สรุปในเดือนนี้มันจะทำ เรียกว่าตัวคุณนะคะจะมีความมั่นคงมากขึ้นในเรื่องของชีวิตในเรื่องของความรัก มีการได้รับโอกาสดีๆนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยจะมีเรื่องของเงินที่เรียกว่าพอเงินเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะเป็นสภาพคล่องมากยิ่งขึ้น แล้วก็คุณจะมีเงินเก็บมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการเงิน ซึ่งถือว่าเป็นเดือนที่ดีของชาวราศีตุลเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ ถือว่าเดือนที่ผ่านมาอาจจะมีอะไรแย่ๆทำให้ตัวคุณเองไม่สบายกายไม่สบายใจทั้งเรื่องการเงินการงานหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ในเดือนนี้มันจะดีขึ้นแล้วค่ะ ให้ระวังแค่เรื่องการทำงานนะ เรื่องปากเสียงเรื่อง คนที่เขาพูดจาหรือว่าทำให้คุณไม่สบายใจอะค่ะ ให้ตัดตรงนั้นออกไป เพราะว่า ถ้าคุณมีจิตใจที่สบายใจแล้วอะคุณทำงานหรืออะไรผลงานมันจะออกมาดีนะคะ ในเดือนนี้ก็ขอให้ชาวราศีตุลใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ แล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการงานการเงินชีวิตนะคะ ขอให้แนวคิดของคุณความคิดของคุณออกมาโปร่งใส แล้วก็คุณมีความกระตือรือร้นอยู่แล้วค่ะเดือนนี้สู้ๆนะคะ ชาวราศี ตุลทุกๆท่านนะคะ